นี่นะฮะ นะครับ ถ่ายภาพร่วมกันนะครับผมถ่ายภาพร่วมกันนะครับครบหรือยังครับทีมงานนะฮะเชิญครับ1 2 3ถ่ายภาพนะครับผม1 2 3เปิดกล่องเลยทำโอ้ย เอาเมื่อกี้ที่บอกว่าใครที่ไม่นั่ง โต๊ะไม่ได้เค้กนะครับผม อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อโอ้และไม่ได้มีแค่นี้มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์มอบให้กับน้องนันเป็นสร้อย ข้อมือทองคำนะครับแม่ เอื้อยมอบให้ ใส่ได้ไหมนะ
หันหน้าหน่อย
ใส่ได้แม่เอ้ยหันหน้านิดนึงครับ แม่ มันหล่อตรงนี้นี่เอง
นั้นกอดแม่เอื้อยหน่อย
<laughs> นะครับโอ้ ครับ
กอดแม่เอื้อยหน่อยนะ
เอาละครับ ถือว่าเป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับ
กอดแม่เอื้อยหน่อย
นะครับ เดี๋ยวกอดถ้าบังหน้าแม่เอื้อยหมดเลยเราเลย
แม่เอื้อยกอดแล้วหันหน้าหน่อยแม่เอื้อยหันหน้ามานั้นกอดแม่เอื้อย
เดี๋ยวไม่ได้นะ
นั้นชูข้อมือหน่อยลูกชูข้อมือหน่อยนั้นชูข้อมือหน่อยลูกชูข้อมือหน่อยลูก
แหมชูนานๆหน่อยดิ
ค่ะก็ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะส่วนเค้กเซอร์ไพรส์ก้อนนี้นะคะเกิดจาก เงินของแม่ๆที่มาร่วมที่จองงานร่วมงานนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะมาได้นะแล้วก็นำเงินส่วนนั้นนะคะทั้งหมดนะคะ39,000นะคะทำเป็นเค้กชิ้นนี้มอบให้กับลูกในวันเกิดค่ะ
และนี่คือความรักความเมตตาของแม่ๆทุกท่านนะครับผม นะครับถ่ายรูปเค้กกันนะครับโอ้ยตายแล้วทำยังไงจะได้สักชิ้นวะนะ <laughs> หยอกหยอกนะครับโอ้เรียกได้ว่าอลังการงานสร้างจริงสำหรับแม่ๆนะครับผมอ้าวเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานทุกท่านและคณะเจ้าภาพด้วยนะครับโอ้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะยังไม่หมดเท่านี้นะครับ